สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำวังหิน อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งตอนนี้ น้ำก็เริ่มล้นอ่างแล้วนะครับ นี่ครับน้ำเริ่มล้นอ่างแล้วนะครับแล้วก็ ไหลเข้าอ่างกำลังสวยงามทีเดียวครับ อ่างเก็บน้ำวังหินอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ โอ้มีนกเป็ดนะครับพี่น้องผมได้ที่ซูมนกเป็ดมาให้เบิ่งนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ สวยงามครับ โอ้นกเป็ด กกไข่พ่อนี่อยู่นี่ สวยงามครับ มีอีกอยู่ตัวหนึ่งอยู่หมองนี้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวมามามาลุ้นกันว่านกอหย่างเด้อเนี่ย ผมเห็นอยู่หมองนี้ละครับ นกเป็ดคือกันครับพี่น้อง สวยงามดีครับนกเป็ดครับ นี่แหละครับอ่างเก็บน้ำวังหิน อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษครับน้ำกำลังหล่นอ่างนะครับพี่น้องครับแล้วก็สวยงามนะครับ มีชาวบ้านมาพายเรือหาปลาอยู่ครับ สวยงามครับพี่น้อง น่าจะเป็นวัดวังวารีนะครับพี่น้อง ถ้าเรียกชื่อผิดก็ขออภัยนะครับ สวยงามครับพี่น้องครับอ่างเก็บน้ำวังหินอำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ